ไอ้โดนเส้นอ๋อเหี้ยผิดด้านขอโทษ
หน่อยเอาช้อนหน่อยเอาช้อนก่อน
หลักหาป้ามึงหลักหาป้ามึง
หล่นไปแล้วอ๋อตักใหม่
อันนี้ฮะตรงเลยตรงตรง
เส้นมาก่อน
หมูกโอแว่นเต๋ายังอ๋อฮ่าฮ่า
โอ้ว่าอะไร
รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพื่อส่งเสริมมิตรภาพระหว่างเพื่อนและการใช้ชีวิตคนเดียวพิเศษโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
ใส่นวมมาด้วยเหรอ
ใช่
ลองต่อยดิ
ได้เลย
ต่อยเลยต่อยต่อย ไม่ได้
กูเข้าใจว่ามันจะต่อยไปทางนู้นแล้วมันจะเล่นมุกออกซ้ายออกขวา
โอ้โห เป็นไงจิบแรกเป็นไง
หวานจัง
อันนี้ไม่อร่อย
เอาทำไมอันนี้ของเจี๊ยบเนี่ยรูปหน้าเจี๊ยบเนี่ยเฮ้ยช่วยกันเชียร์หน่อยดิอร่อยเปล่า
เจี๊ยบ ดูดิกัดชิมดูดิ
เนี่ยหน้าเจี๊ยบเนี่ย
ลองชิมชิมอีก
ลองดู
อีกจิ้มนึงอีกจิ้มนึง อร่อยป่ะ
อร่อย
อ้าวพอเห็นหน้าเจี๊ยบแล้วกินอร่อย
มึงเนี่ยตอแหลมากเลยเมื่อกี้
อร่อยกดกิ่งหน่อยครับกดกิ่งหน่อยกี่ที
กินครับกินครับ โอ้ยไม่ใช่อย่างงี้
ไม่ใช่ นี่กดนี้เอา
เอาไป
อ๋อจะปัดเจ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 นาปะเจเจนาคาบะเกเจมาอาจารย์พิโกกะกะกึกกึกกึก
เฮ้ย เจี๊ยบ
มา
ไหนๆช่วงนี้เป็นช่วงเมษาหน้าร้อนเรารู้สึกว่าเรายังร้อนเรายังไม่ค่อยเปียกกันเลยพี่ๆเราก็เลยจะมาทำกิจแบกันดีกว่า
กิจกรรม
เฮ้ยคำไว้มันเมื่อยพี่แบวันจะได้เห็นคือวันนี้เรามีกิจกรรมกันครับผมเรามาเล่นเกมกันเกมนี้เราจะหาผู้แพ้ใครแพ้เปียกทั้งตัว
ใครแพ้คือต้องเปียกทั้งตัว
เปียกเลยพี่โอคนเรามันต้องเปียกมันต้องเล่นให้ถึงไปเล่นแบบว้ายกลัวเลอะตายรายการจะสนุกยังไงใช่ไหมเต๋า
ถ้าเปียกก็ต้องเปียก
เปียกเลยเลอะก็ต้องเลอะเลย
มึงนี่เป็นคนแปลกนะ
ยังไงพี่
ยิ่งคุยยิ่งเปื้อน
<laughs> ไอ้เต๋ามึงทำอะไรเนี่ย
มึงบอกมึงร้อน
ร้อนน้ำไม่ได้ร้อนแป้งถือว่าเป็นตัวอย่างเป็นยุรนันท์จารุดี
อะไรวะ
sample เอาอีกนิดนึง
ลงมีแรงสัตว์
อีกนิดนึง
กูว่าไม่ต้องเล่นเกมแล้วอ่ะกูชอบ sample
มันจะเปิดอย่างเงี้ยถ้าคนแพ้นะที่กูไปแพ้มาตอนไหนเนี่ย
ซ้อม
อ๋อซ้อมแพ้ไว้มานี่มานี่
กฎกติกา
ดูฮะ
สมมุติว่าปิดตามันจะอยู่อย่างงี้ปึ๊บปิดตา
ปิดตาออส ตาถ้าอย่างนี้เห็นป่ะ
เห็น
แล้วถ้าทำอย่างงี้เห็นป่ะไหนดูหนึ่งสองสามเห็นไหม
เห็น เห็น
อ๋อยังเห็นอยู่แม่งจะเก็บตรงนั้นนี้
ไม่มีเนี่ยอ๋อ เห็นแต่ความมืดมิดไม่เห็นนะเห็นยัง
เสือกตาดีซะด้วย อันนี้เห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นอีกทีอีกทีนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รอก่อนเพิ่งรู้ตัว
ไอ้เจ้า
โอ้ย
เอาไปว่าสมมุติว่าเราจะปิดตาออสปุ๊บแล้วให้ออสเนี่ยเป็นคนป้อน
จับคู่เลยเจี๊ยบเพื่อนออสต้องอยู่กับเจี๊ยบ
ใช่วันนี้กั๊กกับเต๋าอยู่คู่กัน
คู่กัน
เพราะเราเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันไม่เคยห่างกันเราจะอยู่คู่กันทุกเกม
มึงไม่ต้องรักกูนะเดี๋ยวกูจะอยู่กับเพื่อนกูโอเค
นี่แหละ
และใครปิดตา
สลับกัน
ป้อนอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
อาหารก๋วยเตี๋ยวนี่แหละแต่ว่าต้องปิดตาแล้วป้อนวัดตรงไหนแพ้ชนะใครกิน
ใช่
เพราะเรามี
หมดก่อน
ถูก
ใช่
เอาพร้อมแล้วไปดูเกมนะ
ครับผม นี่ ถ้าในจานใครเหลือน้อยที่สุดหรือใครกินไปได้มากที่สุดทีมนั้นชนะ
แม่ผมกินข้าวเยอะด้วยวันหนึ่งอะ
มึงไม่น่าทุกข์ร้อนหรอกกูเนี่ยน่าจะทุกข์กว่ามึงเยอะเฉพาะปิดตาเนี่ยเมื่อไหร่มันจะปิดได้กันนั่นเองอะ
ไอออสมันรู้ซ้ายขวา
ไหนซ้ายทำไงซ้าย
ซ้ายนี่ดูลิ้นพี่ดูเห็นไหม
ซ้ายขวาอ้าวซ้ายขวาซ้ายอ้าวซ้ายขวาซ้ายอ้าวซ้ายขวาซ้ายอ้าวแถวหยุด
เนี่ยไหมโบกเขาให้เนี่ยไหมโบกเขาให้เขารู้หมดเลย
มา
ไอ้เจ้า
มึงเปลี่ยนคู่ซะ
พี่มั่นใจนะเขาขับรถได้
อย่าเป็นคนใจร้อนดิ มั่นใจในตัวเขาหน่อย
ออสเห็นไหม อ้าวเห็นมึงปิดยังไงก็ได้
ต้องไม่เห็นมั้ยนะพี่
ก็ดูมันมัดดิไอ้บ้าไม่ใช่นินจาเดี๋ยวมันหายใจไม่ออก
อะไร ใช่
ปิดตามาดีๆ
โทษ
เนี่ยแม่ครับแม่
เห็นไหมออส
มีเห็นแล้ว
อันนี้กี่นิ้ว นี่กี่นิ้ว
5
เฮ้ยแล้วไหนลองแบบเปิดดูดิลองดูพี่เจี๊ยบ
นี่กี่นิ้ว
นี่กี่นิ้ว
2
เฮ้ยใช่ไหม
เออว่ะมันไม่เห็นจริง
เออไม่เห็นจริงเว้ยกี่นิ้ว
นี่ถามนี่ถาม
ยังไม่ชูเลย <laughs> ยัง
พูดไปเรื่อย
ทดลองดู
อย่าหลอกสิครับอย่ากักสิครับเจ้ามือขาดทุน
อันนี้เราหลอกคนดู
ให้กูไปขายของกูดีกว่าเบ๊กูไปเสิร์ฟ
เอา
เอาละ
ก๋วยเตี๋ยวไปลวก
ประมาณนี้เอา
นี่หนุกหนานหนุกหนาน
ก๋วยเตี๋ยว
ยืนตรงนี้เหรอ
แล้วก็ปองหน้าใช่ไหม
แล้วถือ
มาจับมันมาก่อน
แหมเอาหาตัวเดียวเลยแม่งไม่น่าส่งให้มันเลยเนื้อเลยตัวนี้
มายึด
ไอ้นี่เนี่ยมันทำเหมือนตาบอดด้วย อะไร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 
ใช่
เอากูแพ้เลยดีกว่า
ยืนนี่ยืนนี่ยืนจับไหล่เจ๊ไว้
ออสยืนตรงนี้จับเจี๊ยบไว้
โอ้ยจะจับนมโอ้ยโอ้ตายแล้วโอ้โอ้อย่าทิ้งกันนะคะโอ้ดีจังเลยค่ะ
ปิดตาปิดตาแล้ว
เห็นปะเนี่ย
เห็นครับ
เห็นอะไรอ่ะ
ความมืดมิด
เนี่ย
ไม่ต้องเล่นมุกหรอกทางนี้เยอะแล้ว
อยู่นี่
มานี่ออส
จับยืนไว้เอาจับไว้จับไว้โอเคเดี๋ยวป้อนก๋วยเตี๋ยวเจี๊ยบใช่ไหมดีนะรอก่อนนะอย่าเพิ่งป้อนนะรอก่อนด้วยรอก่อนอันแน่อัน
ช้อน
เต๋า
แน่
มึงนี่มึงไปจบการแสดงมาจากไหนออส
รอก่อนนะรอก่อนนะ
เดี๋ยวขอคำนวณรูปพรรณสันฐานก่อน
พร้อมยังพร้อมยัง
อันนี้หัวแม่โป้งตีนใช่ไหม
ตีนแม่มึงไงจมูกกู
เอาเหรอ
กัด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 
ฮะอะไรเพื่อน
เนี่ยบางนะเนี่ยเนี่ยผมเนี่ย
พ่อแม่ทำไม
เนี่ยผมมาฆ่าแป้ง
โอเค
ขยันพูดซะด้วยมึงอะ
ขยันเราเอามา
ออสถือช้อนแล้วตักป้อนเจี๊ยบนะรอสัญญาณนะออสนะ
ครับครับ
เอานะพร้อมพร้อมเปล่า
พร้อม
ไม่ถามไอ้ออสพร้อมไหม
ก็ยังไม่โอ้
พร้อมแล้ว
ไอ้เหี้ยเฉพาะไม่มีปิดตามันก็ตักโอ้โห
3 2 1ไป
เข้ามาเลย
ไม่โดนไอ้สัตว์
เอา
เอา
ไอ้โดนเส้น
อ๋อไอ้เหี้ยถือผิดด้านขอโทษ
ช้อนดอนเอาช้อนดอน
กัดขาป้ามึงกัดขาป้ามึง
หล่นไปแล้วออสตักใหม่
อันนี้ฮะอย่างนี้
ตัก
จับดี
เส้นมาก่อน
ตรงเลยตรง ลงลงลงไอ้สัตว์ ให้กินให้กู
เอาอะไรอ่ะ
ไอ้แดกเองหาป้ามึงเหรอ
กูหิว
เดี๋ยวใจเย็นๆของกูยังตักไม่ได้เลย
ตักมาเร็ว
ยกมายกมาออสเข้าปากแล้ว
ไอ้เหี้ยจานไปไหนวะพี่อย่าแกล้งดิ
เด็กคนตักเถอะไอ้นี่ฮะ
ไหนอะจาน
แบบนี้
อ๋อโอเค
ไอ้
ไอ้เหี้ยพาหลุดพาหลุดทีนี้เงินมาแล้วพาหลุด
มา
เอาช้อนออกไป
เฮ้ยพี่เจี๊ยบก็ยังจะหมดเลยกัดเอามือเลยไม่ใช่
ตักต่อ
เอามือดิพี่เจี๊ยบจะชนะแล้วนะเอามืออยู่เลย
เฮ้ยดี
เอามืออยู่เลย
ถ้าไฟนี้มึงแพ้เดี๋ยวกูจะแกล้งมึง เฮ้ยเฮ้ยไอน้ำ
ไม่ต้องปล่อยกูก่อนแดกให้มึง
ตีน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 ตักตีนใส่ปากตีน
ไอ้เหี้ยกัดนิ้วไอ้บ้า
ตีนตีนเร็วตีนตีน ยกขึ้นสูงขึ้นมา
บทก่อนที่รีแลกซ์
ขึ้นแล้วออสขึ้นมา
ช้อนดีกว่าช้อนดีกว่า
มึงหาแม่มึงเหรอ
ดันขึ้นมาดันมาขึ้นมาดันมา หมดแล้วหมดแล้วกูว่า จริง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 
เดี๋ยว
ทีหนึ่งออสยังไม่หมด
ป๊อปอายเดอะเซโดแมน
นี่ ขวาหน่อยขวาหน่อยเข้ามา ตักนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยกขึ้นไม่ใช่นั่นกระดูกกระดูกอันนี้แหละเคลียร์ไปเลย
เอา
มึงก็หยิบเองนะมึงยื่นให้กูทำไมเลยไอ้บ้า โอ้ อะไรอ่ะ
ตอนนี้เสมอกันนะพี่
โอเคได้เสมอ
ทั้งคู่หมดเท่ากันเลยและทีนี้เข้าสู่การรอบตัดสินให้จำหลัดไปนั่งแล้วพี่เจี๊ยบเป็นคนป้อนรอบนี้จะให้กัสเชียงกงมานั่งแล้วผมจะเป็นคนป้อนมาเปลี่ยนก๋วยเตี๋ยวมาฮะ
ให้กูไปทำงานหาทำมาหากินดีกว่า
เดี๋ยวเริ่มจากการมัดตาออสมัดตาให้เจี๊ยบ
มาตาให้เจี๊ยบหน่อย
ถอดแว่นให้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงมัดยังไงซะเห็นเลย เอาลองทำดิลองทำนี่จับอันนี้จับนี้นี่เอาดึงจับพี่เจี๊ยบเห็นป่ะพี่
เห็น
ต้องมองไม่เห็นดิ
ไม่เห็น
เอาลอง
บ้าเหรอแกผ้าปิดขนาดนี้ใครจะมองเห็น
ชูนิ้วให้เจี๊ยบดูดิชูนิ้วให้เจี๊ยบดูกี่นิ้วถามเจี๊ยบ
อันนี้
19
เฮ้ยไม่มีเลยลองอีกดิลองอีกดิ
18
เอ้ยลองอีกดิ
24
เอ้ยเอาอีกดิ
63
พี่ผมว่าพี่ไปโรงพยาบาลเนี่ยคนบ้ามี63นิ้วพี่เจี๊ยบคน26 คน
ไม่เห็นไง
เอ้ยเข้าใจแล้วทีนี้พี่เจี๊ยบลุกขึ้นมาอยู่ข้างหลังนะฮะลูกออสนั่งครับ
ออสอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
โอเค
เฮ้ยนี่หน่อยใครเอาต้มมาเนี่ย
โอ้ไม่ใช่พี่กีตาร์
พร้อมยัง 3 2 1ไป
พี่โอ้ยโอ้ยยังไง
เตรียมตัว
เอ้ยยังไงพี่
ไอ้ครับเตรียมตัวระวังนะ
มันจะเอาโอ้โหโอ้ยหมูกโอ้โหแว่นเอ้ยไอ้เต๋าไอ้บ้า
ไปเลยไปเลย
โอ้โห เต๋าอย่าอ๋อฮะโอ้ยไอ้เหี้ยกูไปร้อนไงแต่เลย
มายัง ออส
ไปออส
อยู่ไหน ออสนะ มากินก่อนออส ออสอยู่ไหน
พี่เร็วๆเดี๋ยวแพ้พี่เดี๋ยวแพ้เต๋าโอ้โหดีไก่เข้าน่อง เอาดีๆโอ้โหเต๋ามือนิ่มว่ะ
นิ่มเด็กกูจับแต่ผ้านุ่มมา
โอ้โหไอ้บ้ามือไม่ใช่ผ้าโอ้โหโอเคเดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านนี่ฝากพ่อแม่
บอกเจี๊ยบหน่อยซ้ายขวาเร็ว
หมดยังออส
โอ้โห เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่
ฮะ
ออสเร็ว
กู ไปหนักไอ้นู่นแล้ว
ออส
พี่เจี๊ยบมองไม่เห็นออสเร็วเจี๊ยบมองไม่เห็นเจี๊ยบมองไม่เห็น
ออสเร็ว
ไอ้ออสเจี๊ยบหายเจี๊ยบกินไม่ได้อยู่นะเร็วเจี๊ยบมองไม่เห็นออสเจี๊ยบมองไม่เห็นเร็ว
เดินออกมา
มันไปไหนแล้วออสมานี่
เร็ว5 4 3 2 1หมดเวลา อันนี้ผิดกฎกติกานะฮะ
กูอยากรู้ว่ามันหนีกูทำไมวะ
พี่มองไม่เห็นพี่ไปป้อนเข้าจมูกนะ
อะไรของมันวะไอออสมานี่ดิ
โอ้ยไม่ได้เด้อ้วนใครทำหนูบอกมา ชี้เลยนะชี้ตัวเลย ใครทำหนูครับ
ยอมแล้วยอมแล้วโอ้โหยอมแล้วยอม
ไม่ถ้าไม่ห้ามมันก็ไม่เอานะ
ยอม
มันไม่
ถ้ามึงไม่ห้ามมันก็ไม่ทำอะไรกูหรอกแล้วยิ่งห้ามมันก็ยิ่งแรง
เจี๊ยบเจี๊ยบมา
รักกันเพื่อนหนู
อุ้ยทำไมมึงเลอะเงี้ยอุ้ยทำไมมึงเลอะเงี้ย ทำไมเลอะเงี้ย
ทำไม
สกปรกมากเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เตะตบตัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเจี๊ยบ
เอาเดี๋ยวเอาล็อกแล้วล็อก
ทำไมเจี๊ยบ
ล็อกแล้วเอา
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ตบนะ
ตบดิ
ตบเลยนะตบจริงนะแรงนะ เลือดออกนะ
ตบไปเลย
หนึ่ง
ตบเลย
เจ็บไหม
แน่เข็ดยังมึงเข็ดยัง เข็ดดิโอ้หน้าแดงเลยเขินอ่ะโอ้ยแฮตทริก อย่าทิ้งตัว โอ้ยอย่าทิ้งตัวไอ้ออนหนัก
เดี๋ยวไม่มีไอออนเลยกูล้วนๆเลยนะ
มาพี่ออสพี่ออสไม่ทำรักกันรักกัน หมวกมึงหมวกมึง
มาสรุปถึงบทลงโทษกันทีแต่เดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่ใครอ่ะ
เจี๊ยบเลย
ไม่ใช่พี่เจี๊ยบข้างหลังนะคุณ
อ๋อเด็กเสิร์ฟ
เลยไกลๆหน่อยเอาใกล้ๆตัวหน่อยมองใกล้ๆตัว
อ๋อใกล้ๆตัวไอ้ออสไง
ทางขวาใกล้ๆขวา
อ่ะแนะนำให้รู้จักนะครับ
ครับ
นี่คือไวเลสอย่างดีนะฮะ
โหลด
ให้ดีพกติดตัว
ไม่ต้องมีชื่อเสียงกันสวัสดีครับไอเพื่อนออสครับ
มาทำไม
ทำงานใกล้ๆก็เลยแวะมาหา
แวะมา
อันนี้มาเพราะมาหาออสแล้วรู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้นกับออส
อะไรเกิดขึ้นนะ
ออสแพ้
ยินดีด้วย
อ้าวแพ้ที่เห็น
เสียใจด้วย
เกมมันเกิดอันนี้ไทยเพื่อนออสอันนี้ใครฮะ
แป้งเมียออสค่ะ
ดีดีดี
นี่คือชอบไหม
ชอบ
ถ้าเกิดไปอยู่กับเขาสองคนจะทำอะไร
นอน
นอนเสร็จปั๊บ
ยังไง
ถอดเกงใน
กี่ตัว
กี่ตัว
เป็ดตัว
ใส่ไปกี่ตัว
9 ตัว
โอ้ยถอดกางเกงในเสร็จปั๊บทำอะไร
ว่าว
ว่าวกี่ที
6 ที
6 ทีพอว่าวเสร็จ6 ทีเดินยังไง
เดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะม้าทรงล้อถ่านนะ
เดินหมดแล้วหมดแล้ว
มันรู้ได้ไงว่าต้องเดินหมดแรง ออสเคย
ชักว่าวไหมไม่เล่น
เคยแข่งไหม แข่งตอนไหน
ดูเช้าดูเช้าดูเช้า
คุณถามไปที่โคดามาเลย
เราต้องแอบถูกป่ะ
เอ๊ะทำไมเอา
อายเขา
เปิดเผย
อายทำไม
ว่าวอ่ะมันก็ต้องไปว่าวในห้องน้ำเปล่า
รอบแล้ว
แล้วพ่อแม่ไม่ห้ามเหรอ
ไม่เอา
เพราะตอนนั้นพ่อทำอะไรอยู่
เรา
อ๋อช่วยกัน
มา
มึงมาทำไมเนี่ยเอาจริงๆนี่ไทยนี่คืออัดสตูข้างๆนะข้างๆร้านนี่เลย
มาลงโทษนะครับเขาโทรบอกให้มา ใช่ฮะ
แต่ไม่มีรายการก็คือไม่เคยมา
ใช่
แต่ว่ามีรายการมาแต่ก็ถ่ายใกล้ๆนี่แหละ
มาลงโทษดีกว่า เดี๋ยวไทยถอดรองเท้านะเดี๋ยวเปียกนะ
ถอดเท้าถอดเท้า
มึงถอด
ดูแลดิเพื่อนดีมากเลยคุณเนี่ย
เพราะเดี๋ยวเปียกใส่กลับไม่ได้เดี๋ยวชื้นเดี๋ยวใส่กลับแล้วจะชื้น
แต่ว่าเกมก็ต้องเป็นเกมอะเนาะ
หัวเลย
โอ้ยมันจะดีนะ นิดนึงนิด นึงพี่พอประมาณนี้แล้วกัน
เฮ้ยโอ้โหแค่แก้วเดียวยังไม่หมดเลยอะไรเนี่ย
เต๋าลองดูเต๋าเอามั่งเอาพี่เจี๊ยบกับพี่เจี๊ยบ
ตามกติกาแพ้ก็ต้องโดนลงโทษ
สักคนละนิดละหน่อยพอชุ่มฉ่ำ
อ๋อนี่นะขอโทษนะพี่เจี๊ยบไม่ได้ขอโทษพี่
โอ้ย
ไอ้อ้วน
ไอ้เต๋า
ไปเล่นน้ำทำไมเนี่ย
อะไรไอ้เต๋า
ใครเนี่ยใคร
เอาไง
ต้องขอโทษไม่ เฮ้ยพี่เจี๊ยบไม่เปียกเลยฮะ
สัตว์หูเลย
ได้พี่
หูเลยนะ
สองสองรู้แล้วรู้มากหนึ่งสอง
มึงทำไม่เนียนด้วย มานั่งดีๆดี
นั่งดีๆนั่งดีๆมาพี่
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อน
ถอดไอ้นี่เขาออก
นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวเปียก
โอ้นี่มันรักษาผลประโยชน์คุณน่าดู
พี่โทษนะพี่นะ
ไอ้นี่เปียกไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรมีชุดมีชุด
อ่ะ
พี่เจี๊ยบโทษนะพี่นะ
นี่ดีกว่าพี่เจี๊ยบไปลดหัวเขาไม่ได้เขาเป็นผู้ใหญ่
ดี
เจี๊ยบขอโทษพี่
ไม่ค่อยมีใครหรอกไอ้เหี้ยลดหัว มึงนี่มันละเอียดจริงๆนะไอ้เหี้ยงานละเอียด
ไปลดหัวเขาไม่ได้เขาเป็นผู้ใหญ่
ต้องลดหัว
หน่อย
หัว
ใช่
ครับ
ต่อไปออสนะ
ครับแจ็คก่อนเลย
มึงมาเพื่องานนี้
รถไม่ละเอียดพี่เจี๊ยบอันนี้ถือว่ารถแบบว่าทั่วไป
เล่น
อันนี้รถแบบทั่วไปเด็กๆเล่นต้องค่อยๆไล่
ไอ้เหี้ย
ต้องค่อย
ๆอ๋อให้ตัวเหมือนล้างก่อนลงมา
เดี๋ยวก็โดนด่าอีกนี่แหละเอาคนอย่างนี้มารังแกกันที่ไอ้เจี๊ยบว่าคุณไม่เห็นรถเลยไอ้เหี้ยเปียกแค่หัวส่วนไอ้ออสเปียกทั้งตัว บางท่านถาม
ชอบเลยชอบเลย
ชอบเลยมันชอบนะคุณผู้ชม
ปึ๊บไป
เดี๋ยวจมน้ำ
ไม่ได้หรอ
ไอ้เต๋า เอา
อ่ะ
โอ้โห
ออสเดี๋ยว
ไอ้เต๋า
อะไร จะได้ล้าง
ออสเดี๋ยวก่อน
ไอ้จัด
ไม่
ดึงสะลวกเลยเด็กเหี้ย
จัดระเบียบสังคม
โอเคอาบน้ำนะให้เจี๊ยบก่อนพี่เจี๊ยบก่อน
พี่เจี๊ยบก่อน
เข้ามาใกล้ๆทิวใครกันมันโอเค
โอ้โห
อะไร
ไอ้เจี๊ยบ
โอ้ย
ว่าอะไร
รถน้ำหน่อยนะ
โอ้โหมันไม่ปฏิเสธเลย
1 2 3
โอ้ยของขึ้น
ของขึ้นโอ้ยโอ้ยไปแล้วโอ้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 ย
อย่า เพื่อนยาโอ้ยใครฟันมาเนี่ยแผลใหญ่เลย
ขอบคุณน้องๆที่มาเยี่ยมเยียนนะฮะต้องบอกว่าไม่ต้องดราม่ากับพวกเรานะฮะพวกเราสนุกกันสนิทกันก็เลยเล่นหรือออสเนี่ยเขาเตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ
นะฮะมุกก็ต้องมาลงที่เขาครับผม
และอย่างสงกรานต์ก็เปียกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติใช่ไม่ต้องดราม่า
พอเสร็จจากนี้ออสจะไป RCA ไปเล่นสงกรานต์
มึงรู้ได้ไง
ก็พามันไปเนี่ย
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามแล้วก็ EP นี้ฝากไว้เป็นความสนุกสนานของพวกเราทั้ง3 4 5 คน
กดไลค์ให้คลิปนี้นะฮะเดินทางกลับบ้านช่วงสงกรานต์ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผม
และใครที่ไม่กด
ก็ระวังตัวกันเอาเอง
ฝากกดอะไรครับ
ชักโครก
โคกไม่ใช่
กดหาบ้าเลย
ดูเสร็จกดชักโครก
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กด
ติ่ง
กดกิ่งจริง
กดสับอะไร
ใช้
ใบ
มะกรูด
สับตะไคร้ใบมะกรูด
โอกาสหน้า
โอกาสหน้า
พบกันเก่า
แล้วก็เก่า
พบกันใหม่
อย่าให้น้องผมได้เฉิดฉายนะ
อีกแล้วเหรอ
เขาสามารถอวยพรได้
ม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลา
เพราะว่า
ลาไปก่อน
รักนาโกโก้เอ้าหัวใจมันแตกดังโฮ แต่โยใจโจโจ
โบแจกระดาเจนอนรักโกโกโก้ปากกอบกาจนใจบาจิกาจะไป
ยังไงยังไง
โกโกโก
ก็เป็นหนุ่ม
ตลอดล่อนไปเอ้า
ว่าคุณโตไปจากคุณจันสุแฉ
ช้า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 
ช้า
ช้าช้า
ช้าสวยชื่อเวลา จะรักเธอเท่านั้นเธอสร้างเวลา
แผ่นดินเขาเป็นฟ้าสัญญาไว้
ว่าจะรักใครก็จะใจไม่ได้เจ้าชู้
โกโก
หัวใจมันแตกดังโป๊ะไปใจใจใจโจโจ
ใช้ได้มันถูกแน่นอน
รักนะโกโก้ไปเธอหมดการหมดใจไปที่กระชากไปยังไงยังไงก็อยากจะ
โก
อ้าว
โกโกโกเปียกแล้วจ้า
โกโกไอ้เก๋า
อย่าตกน้ำตกน้ำ